จริงๆแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขขณะเดียวกัน ให้ผู้คนรอบข้างมีความสุขด้วย นั่นแหละ ชื่อสุโรจน์ครับชื่อจริงชื่อสุโรจน์อายุ73ครับ เดิมทีงานที่ทำเนี่ยมันเป็นวิศวกรที่ปรึกษาสำหรับโครงการต่างๆ พวกโครงการใหญ่ๆตึกสูง 70-80 ชั้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ทำมาจนถึงอายุ 69 เลยเกษียณมาเยอะครับ แล้วก็ คิดว่า ถ้าเรานั่งอยู่เปล่าๆนั่งหน้าจอทีวีมันก็จะแบบไม่น่าจะมีความสุขเท่าไหร่ ก็เลยหาอะไรทำ ตัดสินใจว่า ทำร้านกาแฟก็ดีเหมือนกันนะ ก็เลยตัดสินใจทำร้านกาแฟครับ คือความที่ตอนที่เป็นวิศวกรเนี่ยเราเห็นอะไรต่ออะไรเยอะสิ่งที่เราเห็นผ่านตา สิ่งที่เราประสบสิ่งที่เราเคยร่วมมือกับคนอื่นทำอะไรพวกนี้ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราทำได้ ก็ ทำร้านกาแฟขึ้นมา ไอ้ตรงนี้เนี่ย งานตกแต่งเนี่ยเราทำเองหมดทำด้วยมือเองครับแต่ส่วนเรื่องงานชงกาแฟเนี่ย ศึกษาเอานิดหน่อย ร้านกาแฟเราทำไมถึงเราใช้สโลแกนครับว่าร้านกาแฟแก้เหงา เพราะว่าร้านกาแฟที่เนี่ยแขกที่มาเนี่ยเราก็จะคุยกับแขกแขกเองก็มีบางสิ่งบางอย่างถามเราเราเองก็แนะนำแขกไปอย่างเช่นลูกค้าบางคนชอบต้นไม้ เขาก็จะเห็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้สวยงามบางคนชอบงานศิลปะเขาก็จะดูงานศิลปะเราก็จะมีงานศิลปะให้เขาดูบางคนชอบฟังเพลงลูกค้าหลายคนมาถึงเปิดเพลงซิวันนี้ทำไมไม่เปิดเพลงนั่นแหละตรงนี้คือร้านกาแฟแก้เหงาครับ จริงๆแล้วเนี่ยใจเองเนี่ยอยากจะออกไปยังออกไป adventure อยู่นะแต่ ด้วยมันมีภาระที่จะต้องมีเด็กอยู่ที่บ้านมีไอ้นู่นไอ้นี่การทำร้านกาแฟเนี่ยทำให้เรา active อยู่ตลอดเวลาเราวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเสิร์ฟแขกดูแลแขกไปเสิร์ฟอาหารไปรับอาหารไปออเดอร์อาหารทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเห็นงานในร้านเนี่ย มันจะเป็นงานที่ผมไม่อยู่นิ่งผมก็จะทำไอ้นู่นเล่นทำไอ้นี่เล่น บางทีลูกค้าชอบใจสวยงาม ถูกใจเขาเขาขอซื้อเราก็ขายแบบไม่ได้กำไรอะไรมากมายหรอกทำให้เรามีพลังที่จะต่อไปเรื่อยๆครับ ผมอยากจะแนะนำว่า ใครก็แล้วแต่เอาเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนเกษียณ ก่อนเกษียณเนี่ยควรจะมองไว้ว่าถ้าเราเกษียณ เราควรจะทำอะไรสักอย่าง เราควรจะมีอะไรรองรับส่วนคนที่เกษียณแล้ว นั่งอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านสุขภาพจะไม่ดีบอกได้เลยว่าจะเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเป็นไอ้นู่นไอ้นี่สารพัดแต่ถ้ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มัน active อยู่ตลอดเวลาเราจะไม่มีเวลาไปคิดอย่างอื่นเอาคิดเฉพาะไอ้ตรงเนี้ย เราควรจะทำยังไงทำให้มันมีแขกเพิ่มเข้ามาที่ร้านเรามากขึ้น หรือว่าทำยังไงที่แขกจะมีความสุขอยากให้ทุกคนเนี่ยวางอนาคตไว้มองไปข้างหน้า อย่าอยู่เฉยๆ ครับ